สุดยอดฮะ จับมอไซค์มาใส่เรือครับมาท่อสุดยอดครับ อันนี้ทีมอะไรครับทีมอะไรครับ ศิษย์พระอาจารย์แจ้ครับ
คนในเรือกินน้ำกินท่ากันเรียบร้อยเดี๋ยวลงได้เลย
ครับ
นะครับเรียกว่า ตอนนี้เริ่มทยอยกันมาแล้วนะครับ สภาพวันนี้ไปแล้วในสนามนี้ยังไม่รู้เลยว่าเมื่อไหร่ นะครับอีกยาวเลย นะครับเพราะฉะนั้นนะครับส่งตัวแทนมาได้เลยครับช่วงนี้ เราเปิดรับสมัครแล้วทุกรุ่น นะครับ ตอนนี้ครับเราเปิดรับสมัครทุกรุ่นเลยนะครับใครที่พร้อม
ข้างเนี่ยตอนลงข้าวเขาจะมีห้องน้ำ ครับ เดินเนี่ยเดินตรงไปเลย ใส่แล้ว ไปอะไรไม่รู้หมอ
ขอเข้าหน่อยขอเข้าหน่อย คุณผู้ชมครับและนี่คือจูเนียร์ครับ150 cc ครับ นี่ครับ สุดยอดฮะ จับมอไซค์มาใส่เรือครับมาท่อสุดยอดครับ อันนี้ทีมอะไรครับทีมอะไรครับ ศิษย์พระอาจารย์แจ้ครับนี่
คนในเรือกินน้ำกินท่ากันเรียบร้อยเดี๋ยวลงได้เลย เดี๋ยวตัดฉลากแล้ว
สุดยอดครับสุดยอด ไหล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 อะไรไหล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 ฟืบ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 ว้าสุดยอดสุดยอดอันนั้นอันนั้น
เอาละครับตอนนี้จูเนียร์ก็ทยอย
นี่ ไหลไหลไหล
ส่งตัวแทนมาได้เลยครับ3 แหวน
พระอาจารย์แจ้ครับพระอาจารย์แจ้ครับหันหลังหน่อยหันหลังหน่อย นี่ สุดยอดครับพระอาจารย์แจ้ครับ มาชมกันนะครับนี่คู่แรกครับคุณผู้ชมครับคู่แรก พระอาจารย์แจ้นะครับกับ ช่างโหน่งครับ ไปครับไปครับจูเนียร์ไปครับโอ้พระอาจารย์แจ้นำไปครับพระอาจารย์แจ้
เอาไปต่อไป
ไปครับพระอาจารย์แจ้นำไปครับ
ต่อไปก็ไม่แน่ครับผมว่าน้ำเงินเหมือนจะนำอยู่
เอาแล้วครับสูสีแล้วครับสูสีแล้ว
ลุงจ่าเข้ามาเลยครับลุงจ่าเดินอยู่แล้วดูไปสนามเองเสียน้ำเงินเสียน้ำเงิน
ตอนนี้สูสีแล้วนะครับสูสีแล้วนะครับสูสีแล้ว
ลุงจ่าอยู่
มาดูกันปลายเส้นครับ
แดงไปเลยไปเลย แดงอยู่น้ำเงิน
เรียบร้อย
ร่องน้ำแดงเข้า
แดงเข้าครับแดงเข้า ศิษย์พระอาจารย์แจ้เข้าไปนะฮะนะโม พุทธายะนะครับศิษย์พระอาจารย์แจ้เข้าไปนะฮะ
และต่อจากคู่นี้ หนึ่ง บายช่างโหนกสอง อยู่แดง คุณอาจารย์แจ้ สองอยู่น้ำเงิน จูเนียร์ก็ตกไปเลยก็ได้จูเนียร์ตกไปเลย ฝ่ายแดงลุงจ่าเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งฝ่ายน้ำเงินเสียนงเบอร์สอง
คู่ต่อไปฮะลุงจ่ากับเสียนงฮะ ลุงจ่ากับเสียนงครับ FC เสียนงแชร์กันแล้วหรือยังครับพี่ๆทุกท่านนะแชร์กันด้วยนะครับแชร์กันด้วย
เข้าไปเลยครับพี่เข้าไปเลยครับเพราะว่าจูเนียร์น่าจะสตาร์ทแน่อยู่นะครับทำเวลาได้เฮ้ยไม่ดูเรือครับแล้ว
อย่าพิง
นะครับทำเวลาได้อยู่ครับ
อย่าโดนอย่าโดนอย่าโดน
ลุงจ่า หนึ่งอยู่แดง เสียนงอยู่น้ำเงิน บอกตั้งนานแล้ว แล้วแต่จากคู่นี้จะเป็นหลุยฟาร์มบายช่างโหนกสองอยู่แดงกับสุภการแจ้นโมพุทธายะสองน้ำเงินอยู่น้ำเงิน
มันกันต่อครับมันกันต่อครับ ลุงจ่ากับเสียนงนะฮะ ลุงจ่านะครับแดง
ต่อจากคู่นี้
เสียนงน้ำเงินครับ
นะครับ แต่ น้ำโมพุทธายะสิทธิการแก้เบอร์สองอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่น้ำเงินเต็มตัวด้วย พบกับหลุยฟาร์มบายช่างโหนกสองอยู่แดงได้ นะครับต่อคู่นี้เลย
มาดูครับคู่นี้ครับ โหมันครับนะเราจะได้เห็นจูเนียร์กันเยอะๆเลยทีเดียว ทั้งหมดนะฮะ20 กว่าคู่ครับ จูเนียร์วันนี้มี20 คู่ครับ20 คู่ครับ
แพ้การเพื่อนรับเพื่อนได้เลย นะครับเรือให้นิดนึงมีเรือป่ะ เอาเรือใครจะออกก็ออกแต่ไม่ออกก็อยู่ตรงนั้นเลย ดันออกไปตรงโน้นไอ้โยม
<laughs> อย่าพิง
เดี๋ยวต่อคู่นี้เจอตัวนะครับ หลุยดาวช่างแหลกสองกับทีมอาจารย์แก้นโมพุทธายะ
น้องแก้วมาครับน้องแก้วมาฮะได้ที่หนึ่งไปแล้วฮะปีที่ 93 แหวน
เอาเรือใครแล้วเขาเลิกแรงแล้วเลิกแข่งกันแล้ว ไม่ได้รู้เรื่องเลย อ้าวมันตายยัง เดี๋ยวมันกลับมาอีกมันตายแล้วก็เสียไปเลย ไปก็วนกลับไป
สักครู่ครับสักครู่ฮะ
เฮ้ยมันจะมาเปล่า ไป
ไปครับไปครับไปครับมาดูฮะ
ต่อจากคู่นี้นะเข้าไปเลยนะครับหลุยส์แฟนไปช่างเหล็กสองอยู่แดง
เสียนงน้ำเงินนะลุงจ่าแดงครับเสียนงน้ำเงินนะลุงจ่าแดงครับ
จิตพระอาจารย์แจ้อยู่สองน้ำเงิน
ไปครับไปครับไปครับโอ้แดงนำไปครับแดงนำไปแดงนำไปครับแดงนำไปฮะน้ำเงินตาม
เอาเข้าไปเลยครับตีอาจารย์แจ้
น้ำเงินขึ้นไปครับ น้ำเงินขึ้นไปแล้ว
กับช่างเหล็กเข้าไปเลย
น้ำเงินขึ้นไปแล้วครับน้ำเงินขึ้นไปแล้วมาดูกันปลายเส้นครับ
ช่างเหล็กสอง อยู่แดงอยู่แดง
น้ำเงินขึ้นไปแล้วฮะ
พระอาจารย์แจ้
เสียนงขึ้นไปฮะ
อยู่น้ำเงินอยู่น้ำเงินไปจุดสตาร์ทไปเลย
ดูกันปลายเส้นครับปลายเส้นครับ
ใครเข้าเอ่ยร่องน้ำเงินเข้า
น้ำเงินเข้าไปฮะเสียนงครับโอ้โหแรง
นะครับเสียลงครับน้ำเงิน น้ำเงิน
ตกไม่หยุด เก็บไม่ยากหรอก การฉลาดการฉลาด
ใครมันไม่แข่งมันแพ้ไปดิ